สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วค่ะจำนวนคู่จำนวนคี่ เรามาดูความหมายของจำนวนคู่จำนวนคี่กันก่อนนะคะจำนวนคู่นะคะจำนวนคู่หมายถึงจำนวนที่นำสองไปหารแล้วลงตัวไม่เหลือเศษได้แก่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ต่อมาค่ะจำนวนคี่จำนวนคี่หมายถึงจำนวนที่นำสองไปหารแล้วเหลือเศษหนึ่งค่ะได้แก่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ถ้านักเรียนกลัวจะสับสนนะคะให้นึกถึงตะเกียบค่ะคราวที่แล้วนะคะตะเกียบหนึ่งอันไม่สามารถคีบอาหารได้ดังนั้นตะเกียบต้องมาเป็นคู่มาดูเลขกันนะคะ ศูนย์ เป็นจำนวนคู่ หนึ่ง เป็นจำนวนคี่ สอง เป็นจำนวนคู่ สาม เป็นจำนวนคี่ สี่ เป็นจำนวนคู่ ห้า เป็นจำนวนคี่ หก เป็นจำนวนคู่ เจ็ด เป็นจำนวนคี่ แปด เป็นจำนวนคู่ เก้า เป็นจำนวนคี่ และสิบ นะคะ สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ ศูนย์จับคู่กับเลขใดนะคะก็จะได้เป็นจำนวนคู่ค่ะดังนั้นสิบจึงเป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อมาค่ะเรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะของคราวที่แล้วกันค่ะที่โจทย์บอกว่าจำนวนที่กำหนดให้เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะคะข้อที่หนึ่ง สามร้อยหกสิบสี่นะคะให้เธอดูที่หลักหน่วยค่ะหลักหน่วยเป็นเลขสี่นะคะสี่จึงเป็นจำนวนคู่ ต่อมาค่ะข้อที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบหก หก นะคะเป็นจำนวนคู่ต่อมาค่ะข้อที่สาม เจ็ดร้อยสิบห้า ห้า เป็นจำนวนคี่ต่อมาค่ะข้อที่สี่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า เก้า เป็นจำนวนคี่ข้อที่ห้าค่ะ สามร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด เป็นจำนวนคี่นะคะครูคิดว่านักเรียนคงทำกันถูกต้องนะคะสำหรับนะคะในชั่วโมงนี้ครูจะให้นักเรียนลงแบบฝึกหัดกันค่ะแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบสี่ค่ะในหน้าที่สิบสี่นี้นะคะจะมีอยู่สองข้อใหญ่นะคะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวน แล้วบอกว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้รูปนักเรียนมานะคะ เป็นรูปข้าวโพดค่ะ ก็ให้นักเรียนนับ ข้าวโพด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ นักเรียนนับข้าวโพดได้หกนะคะ นักเรียนก็เอาหกมาใส่ ให้ใส่เป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ หลังจากนั้นให้เรียนตอบว่าหกเนี่ยเป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่นะคะ ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สาม และข้อที่สี่ ให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองใหญ่โจทย์บอกว่า จากตารางแสดงจำนวนที่กำหนด ถ้าเป็นจำนวนคู่ให้ระบายสีเขียว ถ้าเป็นจำนวนคี่ให้ระบายสีแดงนะคะ เขามี ตารางของรังผึ้งมาให้นะคะ รังผึ้งแรกนะคะ เขาให้เลขยี่สิบมานะคะ คงจำกันได้นะคะ ศูนย์ เมื่อจับคู่กับเลขใดก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่า ศูนย์ เป็นจำนวนคู่ เลขข้อแรก เราให้เลขยี่สิบมา นั่นหมายความว่า ยี่สิบ เป็นจำนวนคู่ให้ระบายสีเขียว นะคะ ต่อมาค่ะ โจทย์ให้มาข้อ อ่า ข้อต่อมาก็คือเลขสามนะคะ สาม ตัวนี้เวลาที่นักเรียนจับคู่กันเนี่ย นะคะ มันจะเหลือเศษหนึ่ง นั่นหมายความว่าสามเป็นจำนวนคี่นะคะ ให้ระบายสีแดง นะคะ ดังนั้นแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ในหน้าที่สิบสี่นะคะ คงไม่ยากจนเกินไปนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ